สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศเช้าๆนะคะ กับการเช็ครถของทีมงานบ้านฟรอมมีสกุลนะทุกคนนี่ จากร้อยห้าบ้าพลังของเรา เมื่อวานติดนะคะ ขนาดรถร้อยห้ายังติดนับภาษาอะไรกับสมบูรณ์พัฒนาจะเหลือเลยคะทุกคนเข้าไปช่วยเขาติดค่ะเมื่อวานนี้ โอ้ยถ้าอยู่ไกลค่อยครับ ไปรถไปไอไปถ่ายคลิปแล้ว มันอยู่ไกลนะคะ อยู่ในดบในดงในป่าที่ไหนก็ไม่รู้ ดูนะคะสภาพกระจกนาทรงนาซ่าล้างตรงล้างเต่าไปหมดแล้วนะคะ เนื่องจากว่า ต้นไม้ลายค่ะ ไม่ใช่ตามทางนะ ในนานะคะ <laughs> อ่า ผู้คุมมาแล้ว เป็นจังไหน บอเจ้านั่น เป็นจังไหนสีดเข็มสอง ไอ้แข็งแรงแข็งแรงก็บอกเจ้าแล้วว่าเจ้าแข็งแรง อย่าระวังงับเด้อ บรรยากาศเช้าๆนะคะทุกคนคือหน้าหนาวแล้วนะคะ แบบลมวีวีหนาวแล้วนะคะทุกคน นี่ก็สานุ่นของเรานะคะ ก็มาเตรียมเช็ครถ เตรียมดูดฝุ่นดูดฝุ่นเช็ดรถนะคะ สานุ่นก็เช็ดรถนะคะ เช็ดมันมีฝุ่นเราก็เช็ดนะคะ อยากได้สติกเกอร์ฟรีต้องทำยังไงคะ มี เอฟ ซี ถาม ต้องเจอสาวนุ่นเท่านั้นนะคะถึงจะได้ของฟรี ตอนนี้ก็เคลียร์ของนะคะ เพราะว่าขยงขยะขวดน้ำ ก็เช็ดนะคะ เป็นมีฝุ่นข้าวนะทุกคนเราก็ต้องเช็ด เกือบจะทุกวันนะคะ นี่ค่ะ สาวนุ่นดัมซิ่งของเรา กับเจ้าโรบคอปคู่ใจนะคะ ฤดูกาลหน้าเกี่ยวข้าวนะคะขนข้าวไปขายแล้วก็ส่งตามบ้านนะคะทุกคน ไปเราก็จะไปใส่ฟางวัวก่อนที่เราจะไปส่งลูกนะคะ นี่หน้าที่เราส่งลูกไปโรงเรียน ไม่ต้องตกใจผมเรานะคะทุกคน เราไปสอยผมมานะคะ โอ้เบาหัวเลยนะคะ <laughs> ไปค่ะ เราก็มาถึงคอกวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เราจะให้ดูผลงาน คือฝนตกในในคอกวัว <laughs> ดูนะคะ คือวัวแบบเกือบจะท่วมคอวัวแล้วนะคะ โอ้ยสุรินทร์ฝนตก <laughs> ตกแต่ในคอกงัวพี่น้อง ค่าน้ำไม่ต้องห่วงนะคะ เดือนนี้ เบิดกลางตั้งแต่กลางเว้นหอดกลางคืนกักตื่น เปิดก๊อกไหนฝั่งไหนโต ก๊อกฝั่งไหน ฝั่งนี้นะ อีตรงตัวเมียเนี่ยนะ คือแบบล้นทุกคนล้นแบบล้นแบบ ดูนะ ไม่ต้องมาเด้อเล่นตรงนั้นเด้อ โอ้ดูน้ำนะคะทุกคนน้ำ อีบาวนี่กับอีอันนี้ทุเรียน
สายมันหล่นมัน
ไม่ต้องมาเด้อไม่ต้องมาเด้อ ไหนก๊อกไหน
พูด
ก๊อกฝั่งนู้น ปา
ไม่ได้ไปเปิดก๊อกนู้น
ด
พวก
ง่วงยังสิมาเปิดได้เจ้าก็เว่าไป
หมอคือไปเปิดพูดมาวัวบอกก็บ่มี
เออว่ะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งที่ละน้ำ
คนใหญ่ต้อยว่าบักน้ำมันเปิดฝั่งนี้
เออแล้วบักได้มันไปเปิดฟังพูด
คนใหญ่แล้ว บักน้ำก็ว่าคนใหญ่แล้ว
<laughs> โอ้
คนใหญ่ก็ได้อย่ารีบข้างหน้า
โอ้
บักข้าวโอ้น้ำเบอร์
คือแบบทุกคนอีบาวนี่กับอีทุเรียนดูดิ มันนอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในน้ำ แต่ว่างัวข่อยปอดค่ะงัวข่อยบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องมาถึงแค่ตรงนี้นะนี่ วัวโบไม่เป็นอะไรนะคะ โอ้ยทุเรียนมึงมัน เปียกเลยแหม ดีนะไม่ท่วมงัวค่อย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูต้นตอ ของการ ลืมปิดน้ำนะคะ ไม่ทราบว่าเท่าแก่ไหนเปิดนะคะ นี่ ฝั่งครอกฝั่งใส่ฟางของเบานี่ดูน้ำนะคะทุกคน ลอยกระทงได้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวพามาลอยกระทงนี่แหละ ดูค่ะนี่ ต้นตออยู่ฝั่งนี้เนี่ยก๊อกตรงนี้นะ <laughs> เดินมาอย่าวิ่งมันลื่น
ทางจึง
อย่าวิ่งบอกว่าอย่าวิ่ง
นะ ทางจึง
รางน้ำที่มีไอ้รางน้ำสีฟ้าฟ้าเนี่ย ถอย
เปิด อ่าน อ่านล็อกเด่นสู้ละสู้ละ
ดูนะ มันร้องแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่ ฟางวัวกันนะคะทุกคน พ่อก็มาใส่ฟางควายแล้วนะคะ มันหัวมานี่เจ้าเข้าใจบ่
โอ้ยมันมีรูนะ ไปได้ยังไงวะ
มันซื้อมันรั่วแน่เลย แล้วไปแล้วไปนั้นมันไปอยู่ฝั่งนู้นได้ยังไง เอาพี่คิดดูวัวมันจะวัวมันจะมีมือเปิดสายมันอยู่ฝั่งนี้แล้วเอาสายไปไว้ฝั่งนู้นเหรอ
อ๋อมีสองคนเลยแหละเท่าเก้ยังไงเลยแหละ เก้ใหญ่เท่าเก้น้อยสองคน
มันซึมมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันซึมออกด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตามรอยแตกเนี่ย โอ้ยทำกระทงมาลอยนี่แหละ ต้องไปทำรอยไกล เนาะอยู่นอนน้ำนะลูกนะ
เมื่อวานนะพี่ ไปตั้งแต่ห้าโมงใส่ฟางใส่เราถามว่าจะมาลงวัวไหมลง
ลงค่ำแล้วแกไปอ่ะ
พี่ก็เลยใส่ฟางใส่
นอนวัวเองเกือบตาย ลอยน้ำซุปป่องอยู่ห้อง
นี่
<laughs> โอ้ยกระทงเอ้ย
ไม่ดีแล้วมันท่วมอยู่เลยนะ
เอาวิทน้ำหากันกินน้ำนี่ด้วยลูก
นี่เราวัวเองไม่กินน้ำ
เอา เอาไว้มันกินเนาะทำกระทงมาลอย <laughs> ปิดน้ำก่อนหนูเปิดฝั่งนี้หนูเปิดก่อน ค่าน้ำเราไปเก็บกับเท่าแก่นะคะ <laughs> เราไปเก็บกับเท่าแก่นะคะทุกคนเท่าแก่ทำทำอันนี้ โอ้ เราไป ข้าวเราก็สุกแล้วนะคะทุกคน สุกแล้วเมื่อคืนว่าจะลงแปลงนี้นะคะ จะลงแปลงนี้นะคะเพราะว่า แต่ว่าไม่ได้ลงนะคะ <laughs> มาปุ๊บก็เข้าบ้านเลยนะคะแม่ก็มา ไอแหวกข้าวนะคะไว้ เดี๋ยวเราจะไปใส่ฟางวัวแล้วก็จะไปช่วยพ่อใส่ฟาง อาหารควายนะคะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ